ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนิติรามนะครับในอาญา3มารุยข้อสอบความผิดต่อชีวิตและร่างกายกันต่อในมาตรา 290 นะครับอย่าลืมแผนภูมินี้นะให้ดูก่อนเลยว่ามีเจตนาฆ่าหรือเปล่าถ้าไปเจตนาฆ่านั้นก็ไป2 part ก่อนหน้านี้คือไป 288 289 นะครับอาจจะมีมาตรา 80 ด้วยก็แล้วแต่นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเจตนาฆ่าต้องมาดูต่อเลยว่าเป็นเจตนาทำร้ายไหมถ้ามีเจตนาทำร้ายก็มาเริ่มตั้งแต่มาตรา 290 คือทำร้ายนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับกับทำร้ายนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นอันตรายสาหัสหรืออันตรายธรรมดาหรือไม่ได้รับอันตรายเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาพูดกันใน part ต่อๆไปนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีเจตนาทำร้ายก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยประมาทหรือเปล่าถ้าประมาทแล้วทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันตรายสาหัสก็จะต้องรับโทษตามมาตรา 291 หรือมาตรา 300 ไปนั่นเองนะครับเนาะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับมาตรา 290 นะครับที่ว่าผู้ใดนะฮะทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้ายนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือองค์ประกอบข้อที่ 3 คือจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้นเนี่ยนะฮะความตายตรงนี้เนี่ยเราจะดูเฉพาะผลโดยตรงจากการทำร้ายตามทฤษฎีเงื่อนไขเท่านั้นเพราะฉะนั้นแม้คนที่เป็นผู้เสียหายจากกระโหลกบางเพียงใดนะฮะจะขวัญอ่อนแค่ไหนแค่โดนต่อยทีเดียวเลือดคั่งในสมองตายโดนตุ้ยท้องทีเดียวลำไส้ฉีกขาดตายนะฮะไปลวนลามนิดหน่อยหัวใจวายตายเนี่ยนะฮะทำร้ายนิดหน่อยเลือดออกจนตายเนื่องจากเป็นตับแข็งเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าการตายตรงนั้นเนี่ยมันเป็นผลโดยตรงจากเราต่อให้เหยื่อนั้นจะกะโหลกบางขวัญอ่อนเพียงไรเนี่ยเราก็ต้องรับผิดตามมาตรา 290 นะฮะโดยที่ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าบางครั้งเนี่ยมันเกิดบาดแผลนะฮะหรือได้รับบาดเจ็บจากการกระทำทำร้ายของเราหรือเปล่าถ้าการที่เราทำร้ายนั้นเนี่ยนะฮะเช่นเอามีดไล่ขู่เนี่ยจนเขากระโดดหนีหรือว่าขู่ว่าจะกรีดหน้าเนี่ยแล้วเขาก็โดดลงรถแล้วโดนรถทับตายเนี่ยเราก็ต้องรับผิดตามมาตรา 290 โดยที่จะใช้เรื่องของผลโดยตรงเท่านั้นจะไม่ใช้เรื่องของผลธรรมดานะเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเฮ้ยนิดหน่อยเองมันไม่ควรจะตายแต่มันตายเองเนื่องจากมันขวัญอ่อนเนี่ยเราก็ผิดทั้งนั้นนะครับเนาะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูเหตุแทรกแซงด้วยนะครับถ้าเป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนเขาคาดหมายได้เช่นผู้เสียหายมีโรคที่ทำให้ตายง่ายขึ้นขวัญอ่อนกะโหลกบางนะครับหรือว่าผู้เสียหายนั้นพยายามจะหลบหนีจากภัยที่เราไปทำร้ายเขานะฮะหรือผู้เสียหายนั้นพยายามที่จะรักษาผลเช่นรักษาแผลหรือไม่ยอมรักษาก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็เป็นในสิ่งที่เหตุแทรกแซงที่วิญญูชนนั้นคาดหมายได้นะครับรวมถึงเกิดจากบุคคลภายนอกด้วยเช่น เขาอาจจะรักษาแผลไม่ดีนะฮะหรือพยายามที่จะช่วยแต่กลายเป็นว่าช่วยทำให้ตายเร็วขึ้นเนี่ยนะฮะก็เป็นความผิดที่เราต้องรับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนคาดหมายได้แล้วไม่ตัดความสัมพันธ์ระหว่างการทำร้ายกับความตายที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นเหตุแทรกแซงที่คาดหมายไม่ได้เลยเนี่ยเช่นโอ้โห เสียอกเสียใจที่ถูกทำร้ายจนขาขาดก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเนี่ยแบบนี้มันคาดหมายไม่ได้นะครับเนาะก็จะต้องถือได้ว่าเลยฮะต้องถือได้ว่ามันตัดความสัมพันธ์พอมันตัดความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องรับผิดแค่ที่ขาขาดนะครับเนาะหรือเกิดจากบุคคลภายนอกเช่นชั่วไปทำร้ายดีดีวิ่งหนีไปเจอในเลวอริเก่าในเลวเลยเป็นไงฮะเก็บงานให้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนเขาคาดหมายไม่ได้นี่ก็ตัดความสัมพันธ์เนาะก็รับผิดแค่ที่ทำร้ายไปนะครับเนาะอ่ะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่าข้อสอบเคยออกอะไรกันบ้างนะครับในเรื่องของมาตรา290ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาคือไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้ายนั่นเองนะครับเนาะโดยส่วนใหญ่ก็จะออกในกรณีโอ้โหเป็นไงฮะผู้เสียหาย <laughs> กระโหลกบางขวัญอ่อนแล้วฮะโดนลวนลามนิดหน่อยเป็นไงฮะตายฮะเพราะว่าช็อกฮะพยายามขับรถชนนะหมันไส้ขับรถชนนิดหน่อยเป็นไงฮะตายฮะหัวใจวายตายช็อกฮะขวัญอ่อนฮะ <laughs> หรือเจตนาทำร้ายฮะแต่ว่าเหยื่อดันตายเพราะว่ามีเหตุแทรกแซงที่คาดหมายได้คือแผลติดเชื้อจนตายฮะหรือเจตนาทำร้ายฮะแต่ตายเนื่องจากว่ามีเหตุแทรกแซงที่คาดหมายได้คืออะไรฮะคือตัวเหยื่อหรือผู้เสียหายนั้นพยายามที่จะเป็นไงฮะวิ่งหนีจากภัยนั้นแล้วไปโดนรถชนฮะตายฮะแบบนี้ก็คาดหมายได้ถูกไหมแบบนี้ก็ต้องรับผิดตามมาตรา290นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเจตนาทำร้ายแต่มีเหตุแทรกแซงที่คาดหมายไม่ได้นะฮะเช่นอะไรฮะโอ้จบชีวิตตัวเองมั่งนะฮะหรือน้องชายเอาหมอนมากดมั่งนะฮะหรือว่าในเรื่องของอะไรฮะมีอีกแก๊งหนึ่งมาเก็บงานให้ในชั่วมาทำร้ายในดีเลยวิ่งหนีวิ่งหนีปุ๊บไปเจอแก๊งของในเร็วฮะในเร็วเลยเก็บงานให้แบบนี้วิญญูชนคาดหมายไม่ได้ก็ไม่ผิดฮะเนาะหรือชั่วมีเจตนาทำร้ายแต่ตายเพราะว่าเลวที่มาด้วยเนี่ย มีเจตนาฆ่าอันนี้ก็คือชั่วและเลวเนี่ยนะเป็นไงฮะ เขาเรียกว่าวางแผนกันที่จะไปทำร้ายตัวในโหลเนี่ยนะฮะแต่ว่าชั่วเนี่ยมีแต่เพียงเจตนาทำร้ายแต่เลวที่มาด้วยเนี่ยมีเจตนาฆ่าพี่เล่นพกมีดมาโดยที่ในชั่วเนี่ยนะฮะไม่ได้รู้เลยว่าเพื่อนจะมาฆ่าเนี่ยแบบนี้แม้ในเลวมีเพียงเจตนาทำร้ายก็ต้องรับผิดตามมาตรา290ก็คือเจตนาทำร้ายแต่ตุยนั่นเองนะครับเนาะอันนี้เคยพูดไปละเดี๋ยวไปดูในข้อสอบจะเข้าใจมากขึ้นมาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับเขาบอกว่าใน A เนี่ยเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อนะฮะเซเว่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะเห็นปลอดคนฮะมีนางสาวบีที่เป็นแคชเชียร์พนักงานขายยืนอยู่คนเดียวฮะเกิดความโลภว่าเอ้ย ถ้าแค่น้องบีคนเดียวเนี่ยเอาอยู่นะน่าจะปล้นสำเร็จนะอยากจะได้เงินฮะ จึงเดินเข้าไปใกล้ในบีฮะนางบีฮะเพื่อแกล้งลวนลามฮะเพื่อจะมีความตั้งใจว่าให้นางบีเนี่ยวิ่งหนีไปจากเคาน์เตอร์จะได้เป็นไงฮะสามารถที่จะฉวยโอกาสลักเงินได้สะดวกรวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ โดยที่ตัวนาง A เนี่ยนะใน A เนี่ยซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ยก็ดึงนางสาว B มาก่อนแล้วก็หอมแก้มแล้วฮะนางสาว B ซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยนะโอ้ขวัญอ่อนฮะตกใจหัวใจวายตายคาที่ฮะถามว่านาย A จะมีความผิดต่อชีวิตฐานใดหรือไม่นะฮะฐานใดฮะทำร้ายไหมทำร้ายแน่นอนนะเพราะว่าอะไรฮะโอ้เล่นไปหอมไปกอดเขาเนี่ยโดยที่เขาไม่ยินยอมเนี่ยนะฮะโอ้ตัวเองก็ไม่ได้หล่อแบบสเตฟานอะไรขนาดนั้นเนี่ยเล่นไปกอดไปหอมเขาแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนี่ยเอ้ยไปหอมเขาอย่างนี้ก็ถือว่าทำร้ายเขานะแล้วการทำร้ายนั้นเป็นผลโดยตรงทำให้เกิดความตายไหมเกิดความตายแม้จะกะโหลกบางขวัญอ่อนก็ต้องรับผิดไปนะครับเนาะอ่ะทีนี้บางคนบอกเฮ้ยพี่หมอทำไมเคสนี้มีการอ้างมาตรา290วรรค2ด้วยว่าถ้าความผิดนั้นมีลักษณะประการหนึ่งประการใดที่บัญญัติไว้ในมาตรา289ผู้กระทำต้องระวังโทษเฮ้ย มันไปเข้ามาตรา289ตรงไหนแล้วครับพี่หมอนางสาวบีก็ไม่ใช่บุพการีนี่นางสาวบีก็ไม่ใช่พระเจ้าพนักงานนี่นางสาวบีก็ไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานนี่นายเอก็ไม่ได้พยายามที่จะไปทำร้ายนางสาวบีโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่เห็นความโลภในขณะนั้นก็เลยตัดสินใจเลยไม่ได้ทำโดยทารุณโหดร้ายแค่เข้าไปหอมไปกอดไปหอมแก้มเนี่ยนะฮะถามว่าเข้าอนุไหนเข้าอนุ6นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเป็นการกระทำเพื่อที่จะอะไรฮะทำให้สามารถที่จะสะดวกในการไปกระทำความผิดอย่างอื่นคืออะไรฮะสะดวกในการไปลักเงินในเคาน์เตอร์ไงเพราะนั้นอันนี้มันก็จะเข้า289อนุ6ก็ต้องอ้างทางมาตรา290อนุวรรค2กับมาตรา289อนุ6ด้วยนะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมอ้างองค์ประกอบความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาตามมาตรา 290 เนาะก็จะมีองค์ประกอบคือทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะโดยที่มีเจตนาทำร้ายแต่ไม่มีเจตนาฆ่านะครับเขาบอกว่าการที่นาย A เนี่ยดึงนางสาว B มาก่อนและหอมแก้มเนี่ยนะฮะแม้ A เนี่ยต้องการให้นางสาว B เนี่ยเกิดความกลัวและเดินหนีไปเพื่อสะดวกในการลักทรัพย์ก็ตามเนี่ยนะฮะแต่การกระทำดังกล่าวของนาย A ก็ถือเป็นการใช้กำลังประทุษร้ายต่อนางสาว B จริงๆเนี่ยถ้าจะเอา keyword ตามที่ท่านสหรัฐบอกเลยนะต้องใช้ว่าเป็นการทำร้ายนะอย่าใช้การว่าการใช้กำลังประทุษร้ายนะมันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะถ้าไปอ่านละเอียดละเอียดของอาญาเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาใช้คำว่าทำร้ายไม่เหมือนกันนะทำร้ายใช้กำลังทำร้ายใช้กำลังประทุษร้ายไม่เหมือนกันนะจ๊ะสามคำนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดแค่ว่าให้เขียนอย่างนี้ว่าการกระทำดังกล่าวของ A เนี่ยถือได้ว่าเป็นการทำร้ายต่อนางสาว B แล้วและเมื่อการกระทำของ A เป็นผลให้นางสาว B ซึ่งเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนตกใจจนหัวใจวายถึงแก่ความตายความตายของนางสาว B ก็ถือว่าเป็นผลโดยตรงใช่ไหมฮะและเป็นผลใกล้ชิดจากการทำร้ายของ A ดังนั้น A จึงมีความผิดฐานไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามมาตรา290นั่นเองแต่อย่าลืมอ้างมาตรา290วรรค2กับมาตราอะไรฮะ289ด้วยนะจ๊ะบางทีเนี่ยธงเขาเขียนสั้นๆเนี่ยนะฮะเขาต้องการจะเอาตัวหลักๆก็อย่าลืมไปอ้างด้วยละกันเพราะตรงนี้ชัดเจนว่าเป็นการทำร้ายผู้อื่นเพื่อที่จะหวังไปกระทำความผิดอื่นให้สะดวกขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ อ่ะมาดูอีกสักข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าในหล่อเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มาบนทางเท้าฮะเกือบจะชนในรวยฮะซึ่งยืนรอรถประจำทางอยู่เรียกได้ว่าในหล่อเนี่ยขับรถบนฟุตบาทแล้วฮะเกือบจะชนในรวยฮะในรวยก็เกิดอาการตะโกนต่อว่าหรอกเฮ้ยหล่อแล้วทำอะไรก็ได้หรอวะเฮ้ยขับอย่างนี้เนี่ยซื้อใบขับขี่มาหรออะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะฮะ ทำให้ในหล่อเนี่ยโกรธนะบอกไม่ได้ซื้อไปขับมาเองไปสอบมาเองมาว่าอย่างนี้ได้ไง ในหล่อก็เลยโกรธนะและขับขี่รถย้อนนะมาชนในรวยจนล้มลงฮะกะว่าโอ้โหสั่งสอนซะหน่อยอย่ามีเรื่องกันหล่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะแต่เนื่องจากในรวยฮะป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วจึงเกิดอาการตกใจเกิดอาการช็อกหัวใจวายถึงแก่ความตายอีกแล้วฮะเหมือนกับนางสาวบีเมื่อกี้เลยโอ้โหกะโหลกบางขวัญอ่อนกันเหลือเกินเนี่ยนะฮะในหล่อจะมีความผิดต่อชีวิตและร่างกายฐานใดฮะเคสนี้ถามว่าตั้งใจไหมเจตนาไหมเจตนาตามมาตรา59วรรค2เลยเจตนาอะไรฮะประสงค์ต่อผลเลยหมั่นไส้มันไงฮะ แต่ถามว่าเป็นเจตนาทำร้ายหรือเจตนาฆ่าฮะ ต้องตอบว่าเป็นเพียงแค่เจตนาทำร้ายเหมือนกับเคสเมื่อกี้ครับเข้าไปหอมแก้มอันนี้ก็คงแค่ขับไปชนแล้วฮะไม่ได้ว่าจะตั้งใจชนให้แหมถึงแก่ความตายก็คงชนพอจะเจ็บแบบเบาๆแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองมันไม่ใช่เจตนาฆ่าแต่มันเป็นเจตนาทำร้ายเพราะถ้าเป็นเจตนาฆ่าเราต้องไปอ้าง288ใช่ไหมแต่ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ประสงค์ให้ตายแล้วก็ไม่ได้ว่าเล็งเห็นผลว่าขับรถชนบนทางเท้าแล้วมันจะทำให้ถึงแก่ความตายได้เนาะเพราะมันขับมาก็คงช้าๆในทางเท้าเนี่ยมันคงไม่เร็วจนถึงแก่ความตายได้เพราะนั้นก็เป็นเพียงแค่เจตนาทำร้ายก็เลยต้องอ้างมาตราไหนจ๊ะมาตรา290เนาะเพราะนั้นองค์ประกอบความผิดตามมาตรา290บอกไปแล้วทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยที่มีเจตนาทำร้ายแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกฮะการที่ว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าคือไม่ได้ประสงค์ให้ผู้นั้นตายและก็ไม่ได้เล็งเห็นว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้ผู้อื่นตายได้อย่างแน่แท้นะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าผู้กระทำนั้นจะไม่มีเจตนาเลยคือมีเจตนาอยู่นะฮะคือเจตนาทำร้ายแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่านั่นเองนะครับเนาะปรากฏว่าไอ้เจตนาทำร้ายนั้นและการทำร้ายนั้นเนี่ยถ้าเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็จะมีความผิดตามมาตรา290นะครับคำว่าทำร้ายนั้นหมายถึงว่าเป็นการทำร้ายนะฮะอาจจะเป็นการทำการประทุษร้ายต่อผู้อื่นนะตามมาตรา295หรือเป็นเพียงการทำร้ายทั่วๆไปนะตามมาตรา295แต่ก็อยู่ในความหมายของคำว่าทำร้ายตามมาตรา290ทั้งสิ้นเห็นไหมบอกแล้วว่าทำร้ายใช้กำลังประทุษร้ายและประทุษร้ายเนี่ยไอ้พวกเนี้ย3คำนี้ไม่เหมือนกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาให้เป๊ะๆตามมาตรา290เนี่ยต้องใช้คำว่าทำร้ายแต่ว่าทำร้ายตรงเนี้ยมันหมายรวมหมดเลยนะหมายรวมทั้งมาตรา295แล้วก็หมายรวมทั้งในเรื่องของมาตรา390 391ด้วยนะครับเนาะก็ไปดู keyword ดีๆแล้วกันนะฮะก็ไปอ่านละเอียดละเอียดกันนิดนึงจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดเรื่องนี้พูดได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นการติวกฎหมายกับพี่หมอนะไม่งั้นจะกลายเป็นการเลคเชอร์ไปนะครับนะ ก็ keyword ให้ใช้คำว่าทำร้ายแล้วกันนะครับเนาะกรณีตามวินิจฉัยเนี่ยนะฮะปัญหาวินิจฉัยเนี่ยก็คือจะวินิจฉัยได้ว่าการที่ในหล่อเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าชนในรวยเนี่ยซึ่งอยู่บนทางเท้าเนี่ยนะฮะ แล้วโดนในรวยเนี่ยต่อว่าเนี่ยฮะแล้วก็ขับรถกลับไปชนเนี่ยนะฮะก็เป็นการกระทำที่มีเจตนาทำร้ายไม่ถึงกับเป็นเจตนาฆ่าเมื่อปรากฏว่ามีการทำร้ายแล้วการทำร้ายนั้นเป็นเหตุให้ในรวยตกใจจนเป็นเหตุให้เกิดอาการช็อกจนหัวใจวายตายเนี่ยก็ต้องถือว่าความตายนั้นเป็นผลโดยตรงเห็นไหมต้องใช้คำว่าผลโดยตรงนะอย่าใช้คำว่าผลธรรมดานะใครอ้างผลธรรมดาตามมาตรา63ใช้กับมาตรา290นี่ผิดทันทีนะจ๊ะ เป็นผลโดยตรงจากการทำร้ายของนายหล่อเพราะฉะนั้นนายหล่อจึงมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาตามมาตรา290นั่นเองเห็นไหมมันก็เป็นผลโดยตรงนะฮะ ถึงแม้ว่าจะดูว่าเฮ้ยทำไมกระโหลกบางขวัญอ่อนซะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรับผิดอยู่ดีนะครับนะดูอีกสักข้อนึงครับก่อนที่จะจบ part เนาะ เขาบอกว่าในชั่วและในซวยเนี่ยมีเหตุทะเลาะกันโต้เถียงกันแล้วฮะในชั่วฮะโอ้โหเรียกได้ว่าระงับความโกรธไม่อยู่แล้วฮะโอ้ด่ากันขนาดนี้ฮะจึงตรงเข้าไปผลักแล้วก็ต่อยในซวยเนี่ยล้มลงฮะในจังหวะที่ล้มลงฮะในซวยถูกเศษแก้วนะที่อาจจะแตกอยู่แถวนั้นฮะ แทงถูกขาของในซวยเลือดไหลฮะในซวยเนี่ยไม่ยอมไปหาหมอแต่รักษาแผลเองนะฮะโดยที่แผลเนี่ยก็รักษาได้ไม่สะอาดเพียงพอทำให้แผลเนี่ยติดเชื้อเข้ากระแสเลือดซวยเนี่ยถึงแก่ความตายในอีก2วันต่อมา ปรากฏผลชันสูตรแพทย์ระบุได้ว่าบาดแผลที่ขานั้นไม่รุนแรงหากมารักษากับแพทย์ไม่ได้รักษาเองก็จะไม่ตายฮะชั่วจะมีความผิดต่อชีวิตและร่างกายฐานใดหรือไม่ต้องถามก่อนว่าการที่ชั่วเนี่ยนะฮะโมโหระงับความโกรธไม่อยู่เข้าไปผลักแล้วต่อยในซวยล้มลงเนี่ยมีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้ายเป็นเพียงแค่เจตนาทำร้ายเท่านั้นเองแต่เจตนาทำร้ายตรงนี้เป็นเหตุให้ในซวยถึงแก่ความตายไหมเป็นผลโดยตรงเลยเห็นไหมฮะถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีเหตุอะไรฮะเหตุแทรกแซงฮะโอ้โหเหตุแทรกแซงคืออะไรฮะเหตุแทรกแซงคือการที่มีการติดเชื้อนะฮะโอ้โหกรณีที่ชั่วเนี่ยนะฮะ ต่อยซวยเนี่ยถูกเศษแก้วบาดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการทำร้ายแล้วละฮะและเมื่อทำร้ายเนี่ยแล้วทำให้เกิดความตายในอีก2วันต่อมาแม้ข้อเท็จจริงจะปรากฏว่าถ้าไม่ได้รักษาเองแต่ไปหาหมอเนี่ยนะฮะแล้วรักษาแผลให้สะอาดเนี่ยก็จะไม่ถึงแก่ความตายแต่ว่าพอไม่ไปหาหมอแล้วรักษาเองทำให้แบบติดเชื้อเซปซิสเข้ากระแสเลือดถึงแก่ความตายเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยการที่ในซวยเนี่ยนะฮะไม่ไปหาหมอแต่รักษาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุแทรกแซงที่คาดหมายได้ไหมคาดหมายได้นะฮะไม่ตัดความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำทำร้ายของในชั่วกับการตายของในซวยนะฮะการตายของในซวยจึงเป็นผลโดยตรงและเป็นผลใกล้ชิดจากการทำร้ายของในชั่วนั่นเองฮะในชั่วจึงมีความผิดฐานไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้ายเป็นเหตุผลถึงแก่ความตายตามมาตรา290วรรค1นั่นเองนะครับเนาะต้องอ้างวรรค2ไหมไม่ต้องอ้างเพราะไม่ได้เข้าทั้ง7อนุมาตราตามมาตรา289นั่นเองนะครับนะอ้าวยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยนึกว่าหมดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนอ๋อยังไม่หมดโอเคโอเคอีกสักข้อหนึ่งก็ได้เหนื่อยละ <laughs> มาดูเหตุแทรกแซงอีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน เขาบอกว่าในเอกและนางสวยเนี่ยนะฮะเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยาฮะต่อมาก็เรียกได้ว่าเกิดอาการแยกทางกันแล้วฮะเอกเนี่ยโหเรียกได้ว่าคิดถึงนางสวยมากฮะพยายามจะหวนกลับมาพยายามขอคืนดีกับสวยฮะวันเกิดเหตุฮะเอกเนี่ยก็มีการขับรถยนต์มารับสวยเพื่อไปพูดจาตกลงกันฮะระหว่างทางฮะแทนที่จะโอ้เขาเรียกได้ว่าง้อซะหน่อยแล้วฮะดันมีปากมีเสียงกันแล้วฮะโอ้ทำให้สวยเนี่ยเกิดอาการไม่ยอมคืนดีด้วยทั้งที่เขาเนี่ยเป็นไงฮะอุตส่าห์มานั่งรถด้วยแล้วเนี่ยแหมก็ไม่ยอมคืนดีด้วยนะฮะ เอกเนี่ยก็เกิดความโกรธฉันอุตส่าห์มางอแล้วฉันอุตส่าห์มารับแล้วนะฮะแล้วก็หึงหวงว่าเฮ้ยจะไปมีคนใหม่เหรอนะฮะจึงหยิบมีดครับ ออกมาบอกว่าจะกรีดหน้านางสวยฮะและพูดว่าเดี๋ยวจะกรีดให้เสียโฉมเลยจะได้ไม่ต้องไปมีคนอื่นนะสวยตกใจมากฮะแล้วก็กลัวถูกทำร้ายจึงเปิดประตูรถฮะกระโดดออกมาปรากฏว่าไงฮะในจังหวะที่กระโดดออกมาเนี่ยนะฮะโดนรถ10ล้อทับถึงแก่ความตายฮะโอ้โหเอกจะมีความผิดต่อชีวิตและร่างกายฐานใดหรือไม่ในเคสนี้น่าสนใจตรงไหนฮะน่าสนใจตรงที่ว่า ในเคสก่อนๆเนี่ยแม้จะเป็นการทำร้ายแบบไหนก็แล้วแต่มันก็มีการลงไม้ลงมือกันแล้วใช่ไหมฮะจนเรียกได้ว่ามีบาดแผลอะไรกันแล้วนะฮะแต่ในเคสนี้เนี่ยยังไม่ทันได้จะลงมือกรีดเลยแต่ว่าสวยเนี่ยก็กลัวซะก่อนก็เลยหนีจากภัยตรงนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเหตุแทรกแซงที่คาดหมายได้ก็คือรถ <laughs> นะครับนะแบบเนี้ยเอกจะมีความผิดหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามีความผิดแล้วฮะตามมาตรา290ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ลงมือกรีดแต่มีการหยิบมีดมาขู่แล้วเนี่ยก็ถือได้ว่ามีการลงมือกระทำแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงมือกรีดเลยเนี่ยแต่ว่ามีเหตุแทรกแซงตรงนี้มาก่อนจากการที่ผู้เสียหายพยายามจะหลบเลี่ยงภัยเนี่ยนะฮะแบบนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าน่าจะต้องรับผิดตามมาตรา290ไปแล้วฮะ องค์ประกอบความผิดนะฐานฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาเนาะก็จะมีทำร้ายผู้อื่นเนาะเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่ได้มีเจตนาทำร้ายแต่มีเจตนาทำร้ายแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเนาะการที่เอกและสวยเนี่ยนะฮะมีปากเสียงกันเนี่ยแล้วก็เอกหยิบมีดมาบอกว่าจะกรีดให้เสียโฉมเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยถามว่าเป็นเจตนาทำร้ายหรือเจตนาฆ่าเป็นเพียงเจตนาทำร้ายฮะด้วยความหึงหวงเท่านั้นเองไม่ได้กะจะปาดคอฮะกะว่าขู่ว่าจะกรีดหน้าสวยๆเนี่ยให้เสียโฉมเท่านั้นเองเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าสวยเนี่ยตกใจกลัวจะโดนทำร้ายเนี่ยนะฮะก็เลยมีการกระโดดออกมาจากประตูรถนะฮะทำให้โดนรถที่กำลังแล่นอยู่อีกทางนึงเนี่ยรถ10ล้อนะฮะทับจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็ถือได้ว่าเอกเนี่ยมีเจตนาทำร้ายไม่ได้มีเจตนาฆ่าแล้วการที่สวยเนี่ยได้กระโดดลงมาจากรถเนี่ยจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็เป็นผลโดยตรงและเป็นผลที่ใกล้ชิดจากการกระทำของตัวในเอกแม้จะมีเหตุแทรกแซงคืออะไรฮะตรงนี้เขาไม่ได้เขียนเนาะแต่พี่หมอแนะนำว่าควรจะเขียนไปด้วยคือแม้จะมีเหตุแทรกแซงจากการที่มันมีรถอื่นเนี่ยนะฮะ มาชนจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็เป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนเขาคาดหมายได้นะฮะเพราะฉะนั้นเอกจึงมีความผิดฐานไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มีเจตนาทำร้ายเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนั่นเองตามมาตรา290นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะโอเค เหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกสัก part หนึ่งในข้อสอบมาตรา 290 ละกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ